สวัสดีครับ ผมชื่อ Chatiphum Chidjai นะครับ รหัสเข้าร่วม ห้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์เจ็ด ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงในส่วนของ regression นะครับ ว่ามันคืออะไร แล้วก็ผมก็จะมาลองพาเพื่อนๆเนี่ยทำ regression ใน Google Sheet แบบง่ายๆดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกันครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือเราต้องรู้จักก่อนเนาะว่าตัว regression เนี่ยมันมีที่มายังไงนะครับ ซึ่งก่อนที่จะรู้จัก regression เนี่ยเราต้องรู้จักกับ machine learning ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับผมซึ่งผมก็จะมาอธิบายแบบคอนเซปต์คร่าวๆก่อนนะครับว่า machine learning เนี่ยมันคืออะไรนะครับ สำหรับ machine learning นะครับ ก็คือจะเป็นการที่เราเนี่ยทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆต่างๆเนี่ยจากการที่เราทำการป้อนข้อมูลเข้าไป แล้วก็ทำให้มันเกิดการเรียนรู้นะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเขียนโปรแกรมใหม่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้แบบว่ามันเกิดการเรียนรู้ ซึ่งมันก็จะตีความข้อมูลที่เราส่งไปให้มันนะครับ ซึ่งอย่างตัวอย่างในรูปเนี่ยผมก็ลองสมมติว่าเราเนี่ยเอารูปหมากับแมวให้ตัวคอมพิวเตอร์ดูใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอมันทำให้มันเข้าใจเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการเอารูปหมาแมวที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยมาลองให้มันดูเนี่ยมันก็อาจจะเข้าใจหรือว่าตีความได้ว่ามันเป็นหมาแมวนะครับ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนรูปแบบการเรียนรู้ของตัว Machine Learning เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบที่เราต้องอให้ข้อมูลมันแล้วก็บอกมันว่ามันอะไรนะครับ บางทีการให้ข้อมูลมันก็ไม่ต้องบอกก็ได้ว่ามันเป็นประเภทอะไร ซึ่งตัว Machine Learning เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบนะครับในการเรียนรู้ ซึ่งก็จะมี Supervised Learning มี Unsupervised Learning แล้วก็มี Reinforcement Learning นะครับ ที่เราจะมาโฟกัสก็จะเป็นในส่วนของ Supervised Learning นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว Regression เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบนี้เนาะ ในส่วนของ Supervised Learning เนี่ยก็คือง่ายๆ ก็คือการที่เราเนี่ยทำการป้อนข้อมูล ให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้ โดยที่มีการ label ตัวข้อมูลด้วยว่าแบบข้อมูลนี้มันคืออะไร แล้วก็พอมันเรียนรู้เนี่ยมันก็จะเข้าใจได้ว่าโอเคมันคือนี่เราให้รูปหมาไปเราบอกว่ามันเป็นหมาอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ โดยที่ Supervised Learning เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง แบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือจะมีส่วนของ classification กับตัว regression นะครับ classification นี่ก็คือการที่เราเนี่ยแบ่งประเภทข้อมูลออกเป็นเป็นประเภทนะครับ อย่างเช่นผมอยากรู้ว่าอันนี้เป็นหมาเป็นแมว หรือว่าเป็นสัตว์อะไรก็ตามเนี่ย เราก็จะให้มันบอกว่าเป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้นะครับ ส่วนของ regression เนี่ยก็จะเป็นการที่หาความสัมพันธ์ของตัวแปรนะครับ เพื่อเอามาสร้างเป็นสูตรคำนวณในการทำนายต่างๆนะครับ โดยที่ข้อมูลเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเลขที่มีความต่อเนื่องนะครับ ครับผมโมเดลที่เราจะมาโฟกัสกันหลักๆเนี่ยในส่วนของคลิปนี้ก็จะมีตัวของ simple linear regression นะครับ แล้วก็มี logistic regression ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันนะครับว่าตัวสมการเส้นตรงเนี่ยมันคืออะไร y เท่ากับ mx บวก c เนี่ย m ก็คือตัว slope เนาะส่วน c เนี่ยก็คือเป็นจุดตัดแกน y นะครับผม อย่างในตัว รูปเนาะก็คือจะมีเป็น example อยู่ข้างล่างว่า สมมติว่าสมการเราเนี่ยเป็น y เท่ากับ สาม x บวกเจ็ดเนาะถ้าเกิดว่าเราใส่ค่า x เป็น สิบ ไปเนี่ย y ก็จะเป็น สามสิบเจ็ด ครับผมซึ่งก็จะเป็นความสัมพันธ์ของ x y ในรูปแบบของสมการเส้นตรงแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คืออยากให้ทุกคนดูภาพนี้ก่อนว่า สมมติว่าในกราฟเราเนี่ยมันมีข้อมูลกระจายอยู่มากมายเลยเนี่ยแต่ว่า มีสมการเส้นตรงสองเส้น ถ้าเราต้องเลือกเส้นหนึ่งเนี่ยว่าแบบเส้นไหนมันดีกว่าในการอธิบายข้อมูลชุดเนี้ยเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนจะเลือกอะไรเนาะ ดูจากประสบการณ์ของเราเนาะจากการที่แบบเราเคยเห็นหลายๆอย่างมา ก็น่าจะรู้ได้ว่าแบบเอมันดูเหมาะกับการเป็นสมการที่อธิบายข้อมูลในตัวในตัวกราฟนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะมาพูดถึงในส่วนของ โมเดลที่เราจะพูดกันเนาะก็คือ Simple Linear Regression ซึ่งหลักๆของตัวโมเดลนี้เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยหาสมการเส้นตรงที่เหมาะแก่การอธิบายความสัมพันธ์ของข้อมูลในกราฟนะครับผม โดยที่การหาสมการเส้นตรงเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเราหา slope เสร็จแล้วเราก็หาจุดตัดแกน y ทีนี้เราก็เอาสองอันเนี้ยมาประกอบเป็นสมการได้แล้วครับ โอเคครับ ทีนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆหาเนาะว่ามันจะหาได้ยังไงใน Google Sheet นะครับแบบง่ายๆเลย โอเคครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะในตัว Google Sheet นี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลสองคอลัมน์ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นปีที่เราทำงาน ส่วนอันที่สองก็จะเป็นข้อมูลเงินเดือนเนาะว่า ปีนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เมื่อเราเนี่ยเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาพลอตเป็นกราฟแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าข้อมูลก็ก็จะกระจายอยู่ในในตัว ตัวกราฟใช่ไหมครับ จากที่เราได้เรียนมาเนาะเราก็ต้องหา slope โดยที่ตัว Google Sheet เนี่ยครับมันก็จะมีฟังก์ชันในการหาง่ายเลยครับ อย่างแรกก็คือให้เราเขียนว่า slope เนาะ เท่ากับ slope เสร็จแล้วเราก็เลือก ตัวแปรที่เราอยากให้มันเป็นแกน y ก็คือผมจะเลือกเป็น salary เนาะ คอมมาแล้วก็เลือกตัวแปรที่เป็นแกน x เนาะ ปึ๊บ แค่นี้ผมก็จะได้ slope ออกมาแล้วอ่า การหาจุดตัดแกน y ก็คือให้เราใช้ฟังก์ชัน intercept เราเลือกเหมือนเดิมก็คือให้เราเลือกแกน y ก่อน ก็คือ salary เนาะเสร็จแล้วผมก็คอมมาแล้วผมก็เลือกแกน x ปึ๊บ โดยที่เราสามารถเอาสองตัวนี้เนี่ยมาประกอบเป็นสมการ ได้เลยนะครับ สมการเส้นตรงง่ายๆเลย ซึ่งอย่างที่เห็นเนาะในตัวที่ผมพลอตกราฟออกมาเนี่ย อ่ามันก็จะมีสมการเส้นตรงตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้คือความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของ Google Sheet นะครับ ที่แบบว่า มันสามารถที่จะสร้างสมการเส้นตรงขึ้นมาได้นะครับ ตอนแรกมันอาจจะยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดตัวสร้างเส้นแนวโน้มเนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ พร้อมกับตัวสมการด้วยว่าแบบมันใช้สมการอะไรนะครับ อืม ซึ่งสมการที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นสมการที่เราคำนวณขึ้นมา เหมือนกับที่เราคำนวณขึ้นมาข้างบนเลยครับ โดยที่เมื่อเราได้ตัว สมการนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาสมการนี้มา คำนวณหรือว่าทำนายข้อมูลจากค่า x ได้แล้วครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนในส่วนของ Simple Linear Regression นะครับ ผมก็จะมาสอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวโมเดล Logistic Regression นะครับ โดยที่ตัวโมเดลนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการที่แบบ classification ได้ว่า อยากให้อันนี้เป็นจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้ครับ โดยที่ข้อมูลประเภทที่ต้องแยกหมวดหมู่เนี่ย มันอาจจะใช้ตัว linear regression ในการคำนวณไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าตัวข้อมูลที่ได้ออกมาจาก linear regression เนี่ย มันจะเป็นข้อมูลตัวเลขที่แบบว่ามีความต่อเนื่องเนาะ เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวโมเดล logistic regression เนี่ยง่ายๆได้เลย จากการที่เอาตัวโมเดล linear regression เนี่ยมาเข้าฟังก์ชันที่เรียกว่า sigmoid function ครับ ซึ่งอาจจะทำให้ข้อมูลที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ออกมาอยู่ในรูปแบบที่ทำให้ข้อมูล output ออกมาเนี่ยมันอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะตีความข้อมูลได้ว่าแบบถ้ามันเกิน ศูนย์จุดห้า ไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ยจะให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ โดยที่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็น process ของการสร้างตัว logistic regression แบบง่ายๆนะครับ โดยที่ตอนแรกเนี่ยเราก็สร้างเป็นโมเดล linear regression ก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาตัวโมเดลนี้เนี่ยไปใส่ใน sigmoid function แล้วพอเราได้เป็นข้อมูล มันอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วก็ข้อมูลนี้เนี่ยมาจัดการแล้วก็ทำการสร้าง threshold นะครับว่าแบบถ้าเกิดว่ามันมากกว่าค่านี้เนี่ยให้มันเป็นอะไร หรือว่าถ้าเกิดมันน้อยกว่าค่านี้เนี่ยให้มันเป็นอะไรเนาะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาสอนในส่วนของการสร้าง logistic regression ง่ายๆใน Google Sheet นะครับ ต่อจากตัว simple linear regression เลยครับ โอเคครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะก็คือ ผมมีข้อมูลสองคอลัมน์เนาะก็จะเป็นตัว speed เนี่ยจะเป็นความเร็วในการชนนะครับ ส่วน survive เนี่ยก็คือจะเป็นข้อมูลว่าคนที่ชนเนี่ยเขารอดหรือไม่รอดนะครับ ซึ่งหนึ่งก็คือรอด ส่วนศูนย์ก็คือไม่รอด ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็หา slope ก่อน แล้วผมก็หาจุดตัดกัน y เหมือนกันครับ จากตัวข้อมูลชุดนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทำการเอา slope แล้วก็ intercept เนี่ยมาสร้าง linear regression ง่ายๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะก็คือมันจะค่อนข้างแบบแกว่งอะไรไม่รู้แล้วก็แบบว่ามีความแบบแปลกๆ พอเราได้ตัว linear regression แล้วใช่ไหมครับ ผมก็มาทำการคำนวณด้วย sigmoid function เพื่อเปลี่ยนข้อมูลเหล่านี้เนี่ยให้มันอยู่ใน range ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ ตัวสูตรคำนวณเนี่ยก็คือจะเป็น หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก e กำลังลบ x นะครับ แล้วก็ใช้ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวกกับ exponential ก็คือเป็นฟังก์ชัน exponential ของตัว Google Sheet นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เป็นข้อมูลที่เราอยากใส่ก็คือตัว linear regression นะครับ โอเค แล้วก็ใส่ลบเข้าไปข้างหน้า แล้วทีนี้ผมก็มาลองอสร้างเป็น threshold ดูว่าถ้ามันค่ามากกว่าเท่านี้เนี่ย มันจะถือว่าอรอดหรือไม่รอดนะครับ โดยที่ผมก็จะใช้เป็นฟังก์ชัน if นะครับในการสร้างว่าแบบถ้าเกิดว่าค่า sigmoid มันมากกว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ย ก็ให้มันเขียนคำว่า survive นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าค่า sigmoid มันต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ย หรือเป็น else นะครับ ก็คือจะให้มันเขียนว่า not survive นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ก็คือถ้าเราทำการสร้าง threshold ที่ถ้ามากกว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ย คนที่ขับด้วยความเร็วเท่านี้เนี่ย จะรอดเนี่ย ก็อาจจะมีการที่เราคำนวณหรือว่าทำนายผิดพลาดไปนิดนึงจากข้อมูลจริงนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครดูเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันมีตรงไหนที่ผิดพลาดหรือว่าผมพูดอะไรผิดเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ ครับผมก็สวัสดีครับ